สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ 179 กันแล้วนะครับสำหรับ part นี้เราก็มาจัดแข่งรถกันหน่อยละกัน หลังจากที่เราห่างหาย ห่างเหิน ห่างไกล เหินห่าง พอแล้ว <laughs> โอ้โห ถ้าไปต่อนี่จะนึกคำไม่ออกแล้วนะครับว่ามันมีห่างอะไรบ้าง เอาละ สำหรับ part นี้เราก็มาจัดแข่งรถกันนะครับ ที่ peak สุดเลยก็น่าจะเป็น Lamborghini คันนี้ เพราะว่าผมเพิ่งรู้ว่า Lamborghini ของเราสีแดงแจ๊สคันนี้ถูกจัดอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์นะครับ โอ้เดี๋ยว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  <laughs> โอ้โห มีทั้งลูกบอลกับถังน้ำมันร่วงลงมาด้วย เอาละครับ โอ้โห จะไหวกับพี่แกสองคันหน้าหรือเปล่า เราเอาแลมโบคันนี้มา ดูจากลักษณะแล้วไม่น่าจะสู้เซนโตโนกับ T20 ได้นะครับ แต่เราไม่สนไง ผมอยากจะโอ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเสียหลัก ผมอยากจะลอง test Lamborghini คันนี้ดูหน่อยนะครับ ก็ถือว่าใน part นี้ เรามา test รถ จัดไปนะครับ โอ้โห จะเร็วกันไปแล้ว โอ้โห ข้างหน้า ยังไง ขึ้นตึกตายตึก โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ก็มี สวยจ้า โอ้โห สุดยอดนะครับ ด่านนี้ ยังไง landing ดีๆครับ landing สวยงาม GG เอาเลยครับ ไปต่อ โอ้โห ที่หนึ่ง ยังไงล่ะ ที่หนึ่งจังหวะนี้ <laughs> ถือว่ามาดี ถึงจะเป็น Lamborghini แบบธรรมดา แต่ก็แซงเซนโตโนกับ T20 มาได้ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้ว ตอนนี้ ไปกันต่อครับ เราช้าไม่ได้ เพราะว่าเราไปเทียบกับเซนโตโนกับ T20 ไม่ได้ เราก็จะต้องใช้โอกาสนี้นะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือฉวยโอกาสนั่นเอง <laughs> ฉวยโอกาสชิ่งหนีละ ต้องรีบไปต้องรีบไป ตอนนี้เราอยู่ในท่อสีแดง ข้างหน้ายังไง ข้ามมาอีกท่อแล้ว สวยงาม ไปกันต่อเลยจ้า ยาวไป โอ้โห อะไร มันเกิดอะไรขึ้น ว้าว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 โอ้โห ผ่านมาได้ยังไง โห สุดยอด สนามนี้ สนุกมาก เย็ดเค โคตรมัน โอ้โห อย่างนี้ก็มี ถือว่าทำได้ดีสำหรับสนามนี้ ชอบเลยชอบเลย ขับมันมาก โอ้ ว้าวว้าวว้าว รถนี่แบบ ยับเยินแล้วนะฮะรอยถลอกปอกเปิกนี่เต็มเลย ลูกบอลเหรอ จัดไป อ้าว ได้มา 20 RP เฉย ข้างหน้ามีลูกบอลลิงกับลูกบอลด้วยนะครับขอชนสักลูกได้ไหม จัดไป <laughs> เก็บมา 20 RP โอ้โหลงบนหลังคา เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย ไปต่อดิไปต่อคงไม่ได้แล้วคงไม่ได้แล้ว <laughs> รีบหน่อยรีบหน่อย ลีครับลีลีลี โอ้พี่แกมากันแล้วพี่แกมาแล้ว ยังครับตอนนี้เรายังครองเกมได้อยู่ ผมไม่ยอมให้ใครมาแซงผมไปได้หรอกนะ ฝันไปเถอะที่หนึ่งต้องเป็นของผม เดี๋ยวเราจะมา ทำให้ดูนะครับว่า Lamborghini คันนี้ ก็สามารถชนะ T20 กับเซนโตโน่ได้เหมือนกัน จะทำได้ไหม <laughs> ก็ต้องแล้วแต่ดวง ไปกันครับตอนนี้เรายัง ห่างไกลพอสมควรกับพี่แกทั้งสองคน หัวร้อนดิหัวร้อนไปดิอ้าวอ้าว มาจากไหนเนี่ยคุณพี่ ดูเหมือนว่าเซนโตโน่จะลงมาแล้ว ต้องรีบทำความเร็วกันหน่อยแล้วนะครับ พี่แกอาจจะ พลิกเกมมาชนะเราก็เป็นได้ เซนโตโน่นี่ไม่ธรรมดานะฮะ โอ้โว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 ้ ไปครับไปครับตายตึกตายตึกยังได้ยังได้ มาดีจริงๆมาดีอ่ะบอกเลย <laughs> โอ้โหยังไงเดี๋ยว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  สวยจ้า มีกระแทกกระทันนิดนึงโอ้โห ส่งท้ายรถนี่บิดเบี้ยวกันเลย ไปต่อฮะไปต่อ เข้ามาในท่อรูหนู <laughs> ไม่น่าจะใช่ท่อรูหนู จัดไปครับ ที่หนึ่ง ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีใครตามเรามาทันน่ะ ถ้าตามทันนี่ก็ ปาฏิหาริย์แล้วบอกเลย เดี๋ยวเราขอม้วนตัวสักทีหนึ่งได้ไหม ไม่น่าจะไหวนะฮะเราไม่ลองดีกว่าเดี๋ยวจะพลาด ข้ามมาอีกท่อจัดไป ท่อนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรอบแรกมันมี กับดักวางไว้ด้วยใช่ไหม นี่ไง โอ้โห นั่นไง <laughs> นั่นไงโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบสิรีบสิ ทำไมรอบนี้มันผ่านไปไม่ได้ ต้องผ่านได้สิ เทอร์โบจัดมา เก็บเทอร์โบมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไง นี่แหละครับสิ่งที่ จะทำให้พี่แกตามเรามาทันเพราะอย่างนี้แหละ ดีๆครับดีๆ ดีๆนั่นแหละ สวยครับ มาได้สวย ข้างหน้านี้ระวังหน่อยระวังหน่อย นี่ โอ้โหชอบมากตรงนี้ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี เอาละเอาละ ใกล้จะถึง เส้นชัยกันแล้วความหวังสุดท้าย อยู่ที่ตรงนี้ นั่นแหละ landing ได้สวยโอ้โห เยี่ยมยอด ชนบอลไปหนึ่งทีนี่ เก็บมา 20 RP ชนแค่เฉียวๆก็ได้ <laughs> นี่นะครับ landing สวยงามจ้า เอาเลยครับ ข้างหน้าก็น่าจะเป็นเส้นชัยของเราแล้ว จัดไป ยังไงเล่าโอ้โห ไม่ธรรมดาแลมโบกินี่คันนี้ ไม่นึกเลยว่าจะสามารถชนะเซนโตโนกับ T20 มาได้ ตามจริงนะครับในใจจริงเลยตอนแรกผมนึกว่าจะแพ้ น่าจะได้สักที่3อ่ะ โอ้โหแต่เกมก็พลิกนะครับเราได้ที่1เราไปได้ที่1ตรงไต่ตึกนั่นเอง โอเค เอาเลยครับเวลายังเหลือเดี๋ยวเราไปลุยกันอีกสักหนึ่งด่านนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย มาจัดกันต่อเลยครับกับสนามที่2ของวันนี้มาดูซิว่าจะสนุกและมันเหมือนสนามแรกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับสนามที่2นี้ผมก็เลือกใช้เป็นโอซิลิสนะครับนะ ก็เอาออกมาแข่งกันบ้าง เดี๋ยวนะทำไมตอนนี้ เรามาลอยกันอยู่บนอากาศแบบนี้ อย่าบอกนะ ว่าเราจะต้องดิ่งนะครับโอ้โห ดิ่งพระสุธา เอาสิเอาสิ ใครจะ ไปถึงจุดหมายเร็วก่อนกัน ใครจะล่วงถึงพื้นก่อนกัน โอเคจัดไปโอ้ยมีเด้งแหม เสียหลักเลย ยังได้อยู่ตอนนี้ T20 นำเราอยู่นะครับ พี่แกไปฝั่งนู้นผมขอมาฝั่งนี้แล้วกัน เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น เกี่ยวไหม <laughs> นั่นแหละโอ้โหลงมาได้สวยโอ้โห ตายตึกครับตายตึกเย็ดแค่ สนามนี้ก็ยังเจอตายตึกเหมือนเดิมโอ้โหลูกบอลหลบลูกบอลแป๊บ โอเคโอเค แลมโบกินี่ ยังชนะ T20 มาแล้วเลย ทำไมโอซิริสคันนี้ จะชนะ T20 ไม่ได้เรา เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> แล้วตอนนี้ เราหลุดลอยมาอยู่ไหนเนี่ย โอเคข้างล่าง มีที่รับอยู่นะ โอ้ GG เอาละครับ จัดไป มาแล้วผมมาแล้ว โอซิริสตามมาแล้วครับเดี๋ยวเบรกใจเย็นใจเย็น เราอย่ารีบนะครับถ้ารีบนี่ อาจจะเสียการทรงตัวแล้วก็หลุดออกนอกสนามได้ ยังตามอยู่ตอนนี้เรายังตามอยู่ โอเค เทอร์โบจัดไปเทอร์โบยาวๆ โอ้โห ข้างหน้านี้ก็ดูเหมือนว่า จะเป็นการควงสวิงนะครับ เราก็เคยผ่านมาเยอะแล้ว สนามแบบนี้ มันก็ง่ายๆเลยกินหมู กินหมูอร่อยเลย เอาละไปต่อครับ ยาวๆยาวๆนั่นแหละ คู่แข่งของเราก็มาได้เหมือนกัน ไม่ธรรมดานะเนี่ย T20 คันนี้ น่าจะฝีมือเอาเรื่องอยู่ เราจะต้องตามให้ทันโอ๊ยโอ้โห เสียหลัก ยังได้ เรายังประคองรถได้อยู่ โอ้อย่าบอกนะว่าสนามนี้เราจะได้ที่2เราจะต้องรอจังหวะที่ พี่แกพลาดก่อน พี่แกพลาดเมื่อไหร่ก็ เป็นโอกาสดีของเรา ได้เวลาฉวยโอกาส แต่ตอนนี้พี่แกยังไม่พลาดไง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเส้นชัยแล้วข้างหน้า โอ้ไม่นะ ที่2เหรอ โอ้ เรียบร้อยเลยคุณพระคุณเจ้า แม่ เสียดายจริงๆตาม T20 ไม่ทันนะครับโอซิริสของเรา ดูเหมือนว่าเราจะเลือกรถมาผิดไงสนามนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนานๆทีได้ที่2 โอ้โห rank 11 ก็มา ขับ T20 ด้วย แล้ว rank 240 ล่ะ ยังไงขอดูผลงานหน่อย พี่แกเอารถอะไรมา อ้าว เข้าเส้นชัยไปกันหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่ rank 11 ผ่านมาไม่ได้ น่าเสียใจด้วย โอเค ได้เงินมา 2,400 เอง ทำไมมันช่างน้อยอย่างนี้ โอ้ เดี๋ยว อะไรเนี่ย โอ้โห เสียเงินเลย 10,000ทำไมมีแต่เราที่เสียเงินล่ะเนี่ย ฮะ โอ้โห เซ็งเป็ด โอเคครับ ไม่เป็นไร เอาเลยครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนละกัน เอาไว้มาสนุกแบบจัดเต็มแบบนี้กันต่อใน part หน้า part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ